พี่ตุ้มไอ้นั่นหายตัวไอ้ตัวตะแกรงมันไปทำหายตรงไหนอ่ะ ที่นู่นหายหมดเลยทั้งฝาทั้งตะแกรงอะไรน่ะแล้วจะซอยยังไง ต้องเอาไปร้าน ที่เราซื้ออ่ะ ให้ก็สั่งหวีมาให้เราน่ะ เดี๋ยวให้เป๊ปซี่พี่โทรหาเป๊ปซี่ให้มันหาหวีหาให้ด้วย งั้นก็ตายแล้ว เข้าโทรหามันหาหวีไว้หน่อย ถ้าไปซื้ออะไรมันจะแพงไง สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube คนินทรฟู้ดโดย CP ครับ วันนี้ เสียตาลครับนี่ฮะลุงน้องเก่าครับเสียตาลครับนี่ฮะถ้าเจอใน YouTube เราก็โบกซื้อหมูได้เลยครับเนาะ อันนี้เสียตาลครับแต่ก่อนอยู่กับคนินทรฟู้ดนี่แหละครับแล้วก็ ถือว่าขยันครับไปเปิดกิจการตัวเองครับค้าหมูครับเร่หมูตามหมู่บ้านเนาะ แถวตำบลรอบเมืองของพวกเราถ้าเจอเสียตาลก็โบกซื้อเลยครับ ของสดทุกอย่างเนาะ สดทุกอย่างนี่ฮะ ขยันเด็กน้อยครับแค่ขยันครับถือว่า เป็นอะไรที่ดีมากๆครับ อนาคตจะได้รุ่งเรือง วันนี้เป็นวันเปิดเทอมวันที่2ครับแต่บรรยากาศยังเงียบเหงาเช่นเคยครับผมเนาะวันเปิดประเทศวันที่2ของพวกเราเนี่ยเราก็ได้มาอัปเดตช่วงเช้าครับกับเทศบาลเมืองสุรินทร์ครับผม มีมากมีน้อยก็ถ่ายไปครับเผื่อได้ไปชมเผื่อได้ อยากเห็นร้านเราเนาะ ไอโก้ไม่กล้าแล้วกลัวอะไรโก้นะเนี่ย วันนี้จะจัดร้านใหม่ครับ เงียบๆครับวันนี้เนาะวันนี้ สาขาสีขอน่าจะสั่งของครับ มาฝากถึงสาขาสีขอด้วยครับดูแลเรื่องสินค้าให้ดีกว่านี้ครับผมเนาะ นี่ฮะ จะได้มีลูกค้าเพิ่มครับ เราพยายามจัดหาสินค้าให้เยอะที่สุดครับผมเนาะ อย่างนิดอย่างหน่อยก็ช่างครับขอให้มีเนาะนี่ฮะเอาไปไหนนะ สุดยอดเลยครับ อันนี้น้องๆจะซอยครับผมเป็นเนื้อ จะซอยเนื้อ นี่อันนี้สวยนี่อันนี้ไปซอย อันนี้ไปซอยแทน เอาน้ำมาเทติดมันหน่อยเด้อ ซอยขาย103มา นี่ฮะเนื้อสวยๆครับกับคนสวยๆซอยเนาะ ต้องชมเขาว่าเขาสวยครับจะได้ทำงานเก่ง ถ้าบอกเขาขี้เหร่งานไม่เดินครับผมเนาะ และมาดูครับวันนี้นะฮะฝั่งนี้ครับตู้ของสินค้าประเภทฮอทดอกสินค้าประเภทไส้กรอกเต้าหู้ครับอยู่นี่หมดครับอยู่ที่ร้านเราอยู่ที่ตู้ของ CP คนินทรฟู้ดครับ เนี่ย ตู้นี้เต็มไปด้วยสินค้าประเภท ลูกชิ้นฮอทดอกไส้กรอกครับอยู่ตรงนี้ครับผมปูอัดเรามีหมดเนาะ นี่ฮะคือสินค้าของพวกเรา แล้วก็มามุมด้านนี้ฮะ อาวุธครบมือก็ต้องอยู่ที่เราครับผมเนาะถ้วยถังกะละมังหม้อครับมีดตาหลิวทัพพีครับเข้ามาครับขาดเหลือสิ่งใดก็แวะเข้ามาซื้อมาหาครับยังขาดแต่เขียงครับยังไม่มีเนาะ มาตรงนี้ได้หมดครับมีช้อนมีจานครับมีหมดครับเนาะ นี่ครับผม ตามมาชมนุบเปิดไฟด้วย เปิดไฟตู้เลยครับเพื่อที่จะให้ดูความสวยงามดูความสดใสครับ บรรยากาศในเมืองก็เช่นเคยครับยัง ไม่หวือหวาครับเท่าไหร่ครับผมเนาะ ยังบรรยากาศยังอยู่แบบ อึมครึมเช่นเดิม ท้องฟ้าก็ยังมืดๆนิดนึงฮะ มันไม่มีคนไม่ให้ลง YouTube ครับ ไม่ต้องดูครับไม่ต้องตามนะครับ <laughs> โอ้ยบักหลุบล้อ แล้วก็มาด้านนี้ครับกับเจ๊นึกครับ ส้มตำสารพัดตำครับด้านนี้เนาะ เรา present ส้มตำด้วยครับ นี่ฮะ ส้มตำสารพัดตำครับด้านนี้ กาแฟครับมาได้เลยเนาะ เราอยากจะนำเสนอครับผมนำเสนอเรื่องของ บรรยากาศเทศบาลสุรินทร์ของพวกเราเนาะ กับสินค้าของร้านเราครับ แล้วก็ดูตรงนี้ครับผม นี่ฮะ ไข่อลังการมากๆครับกับสาขาสุรินทร์ครับผมเนาะ สาขาบุรีรัมย์สาขาสุรินทร์ก็แวะมาชมครับแล้วก็ ให้ ของเรามีหลายสาขาครับถ้าท่านใดอยู่ที่สาขาบุรีรัมย์ก็อยู่สี่แยกตลาดสดบุรีรัมย์ครับ ตรงข้ามกับประตูทางทิศตะวันตกของวัดกลางบุรีรัมย์ครับผมเนาะ ร้านคนินทรฟู้ดโดย CP เป็นครับสาขาบุรีรัมย์ครับเนาะ ถ้าผ่านไปทางสีขอก็อยู่ที่ตลาดสด หรือว่าตลาดเก่าครับตลาดขี่รถของบขสครับเนาะบขสสีขอครับคนินทรฟู้ดสาขาสีขอโดย CP ครับผมเนาะ ตรงนั้นก็พนักงานต้อนรับอย่างดีครับเนาะ นี่ฮะ เสียตาลก็มาใช้บริการบทเราทุกวันครับ โอเคมากๆครับถือว่าน้องนี่ สุดยอดครับเป็น เด็กที่มีการพัฒนาต่อยอดครับผมเนาะต่อยอดจาก นี่ฮะ ที่เคยทำงานกับเราแล้วก็ใช้ความรู้ความสามารถตรงนี้ครับ เมียทงมือได้เนี่ย ให้มันดูน่ารักน่าชังก่อนใช่ไหม โอ้โห ซอยขนาดนี้ สวยเกิน มีดมันไม่คม เนื้อดีๆครับมาซอยเล่นครับให้สวยงาม อันนี้เราไปซอยเครื่องป่ะ ซอยเครื่องมั้ยยัง
พอแล้วค่ะ
หน้าซอยเครื่อง
หนัก สะโพกสะโพกนั่นแหละมีแล้วไม่ใช่เหรอเมื่อวานอ่ะที่ไม่ซอยไป
ไม่มีหมดแล้วไปซอยไปเดี๋ยวลูกค้ามาไป
ไม่มันมีอยู่ในถุงอยู่ในถุงก่อน
มีอยู่บ่ นี่นะเราซอยมือออกมาสวยงามนี่ครับดูนะดูชิ้นเนื้อเป็นเนื้อสะโพกเนื้อสันครับเอามาซอยครับสวยๆครับผมเนาะ สวยงามมากๆครับกับคนสวยซอยเนาะนี่ฮะ เนื้อพวกเราสวยงามครับ พี่น้องจะทะเลาะกันครับคนละด้ามแล้วมีดอ่ะ นี่ฮะ เอามาเทเด้อ มีอยู่วะตอนเย็นมันหมดตัวใครอยู่กะเย็นวะ
ขายหมดแล้วมั้ง
เอาว่าหมดแล้วหมดแล้วเอาไปซอยไป ตัดเนื้อสะโพกไปซอยไปมีไหม ตู้นี้ก็จะเป็นตู้ไส้อ่อนไส้ขมครับ3ชั้นครับ สวยงามครับผมนะครับ ตู้ไก่ก็อยู่ด้านนี้ครับ สารพัดไก่ครับชิ้นส่วนไก่ครับทั้งตัวแยกชิ้นส่วนออกมาครับเป็นชิ้นส่วนไก่ทั้งหมดครับเนาะ นี่ฮะตู้ไก่มี2ตู้ติดกันครับด้านนี้ก็ทำมีทั้งบดไก่บดไก่ซอยฮะ นะฮะ สันในครับผมเครื่องในก็มีแบบชนิดที่ว่าไม่ซอยกับซอยครับอันนี้เราบริการให้ครับที่จริงเขาต้องขายว่าเครื่องในซอยจะแพงกว่าครับ5 บาทเลยฮะ แต่ไม่ฮะ พวกเราจัดไปครับผม ค่าไข่2แผงเท่าไหร่เท่าไหร่แล้ว ก็จะปิดใหม่แล้วทำใหม่แล้ว เธอโอ้ยทำไมติด ไข่2แผงก็180 บาทตอนนี้ ได้ ตอน120 บาทไปโอ้ตอน20 บาท เอานี้ซอยก็ได้แล้วก็ เอาตัวนี้เป็นหั่น80 บาทเด้อ เอาตัวนี้แทนเด้อ ไปเลือกมาวะตัวไหนที่มันสวยค่อยๆเลือกมาทำ ไปเลือกเผื่อเจออย่างงี้ไง มันมีหลายตัว อันนี้จะเป็นเนื้อ สะโพกเนาะพอเราเอาอย่างนี้เข้าไปซอย ที่จริงเครื่องซอยเล็กอ่ะมันจะซอยดี หรือว่าเราจะซอยมือขายไปเลย เนี่ย ซอยมือแป๊บนึงไหมล่ะ กลัวมันไม่สวยชิ้นมันเล็กปั๊บเวลาลงไปมันจะละเอียด ใช่ไหมหรือลองดูก่อน ลองก่อนสักนิดนึงเด้อถ้าไม่สวยมาเอามาซอยมือ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับให้กำลังใจพวกเราครับกับคนินทรฟู้ดสาขา สุรินทร์ครับผมเนาะโดย CP ครับ คลิปนี้ก็ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ นี่ฮะ น้องยิ้มมาแต่ไกลครับ ไปเลือกดูหมูก่อนวะไปเอาหมูถุงก่อน
เหมือนเดิม
นี่ฮะว่าจะจบคลิปไม่จบครับ สวัสดีครับป๋านี่ป๋ามาใช้บริการทุกวันครับขอบคุณป๋ามากๆครับ สวัสดีครับ